ท่านรับบี
ฮะ
ว่าอย่างไร เฮ้ยเฮ้ยว่าอย่างไร
ข้ามีเรื่องอยากจะถามท่าน
เรื่องอันใดหรือท่านจงว่ามา
ทำอย่างไรข้าถึงจะได้ชีวิตนิรันดร์
เกลียดกางเกงมันอะ
แล้วในพระวจนะกล่าวไว้อย่างไรล่ะท่าน
รักพระเจ้าสิ้นสุดใจ สุดกำลังสุดความคิด และรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง
ท่านกล่าวมาถูกแล้ว ลืมบท ใช่ ท่านจงทำตามอย่างที่พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้นั่นแหละ
ว่าแต่ เพื่อนบ้านของข้าคือใคร
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
มึงไงแทบบ่อยเลยล่ะ
เอาเป็นว่าข้าจะเล่าเรื่องให้ท่านได้เห็นภาพแล้วกัน
ไอ้เหี้ย
เป็นการเล่นละครซ้อนละครอีกทีหนึ่ง เราเรื่องด้วยเรื่องอีกทีหนึ่ง
นานมาแล้ว ฮัลโหลฮัลโหลนานมาแล้ว มีชายผู้หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
สมมุติสมมุติ
ฉันเอาเหรอ
สมมติสมมติเป็นเรื่องเล่าเป็นเรื่องเล่า
ฉันนั่งตรงนี้ฉันเห็นแองจี้เดินมาคนแรกเลย
อย่า อย่าขัดพระเยซูอย่าขัดพระเยซูบาป
อ๋อโอเคโอเค
บาป บาป นานมาแล้ว มีชายผู้หนึ่งเดินทางเดินทาง ห้ามหัวเราะ
ห้ามหัวเราะอ๋อใช่
เดินทางมาแสนไกล
ไว้ไว้
เดินทางเพื่อจะไปแคว้นกาลิลี ระหว่างทางนั้นเขาเดินกลับมา
เขาสั่งแล้วเขาสั่งแล้วจะกลับ
เขาหิวเขาหิวมาก เขาจึงแวะร้านอาหารเพื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปซามาเรียมีอะไรด้วยเหรอ
ก็ฟังเขาก่อน
อ๋อโอเคโอเค
เมื่อเขาทานเสร็จแล้วนั้น เขาก็ได้เดินทางต่อไปอ่ะเดินกลับไป เริ่มทำลายไร่อ้อย
เดี๋ยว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 ซามาเรียไร่อ้อย เดี๋ยวเดี๋ยว
ฟังก่อนฟังก่อน
น่าจะเป็นทะเลทรายมากกว่าน่าจะเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวไร่อ้อย
และแล้วและแล้ว ทันใดนั้นเอง ก็มีโจรซุ่มอยู่บริเวณป่าไร่อ้อย
โอ้โห โจรจริตแรงมาก
และเมื่อโจรเห็น
คุณคุณกลัวโจรหรือโจรโจรผู้ชาย
ก็ได้ ก็ได้ เป่าออกยาสลบ
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมปล้นกันต้องเป่ายาสลบ ทำไมปล้นยาสลบทำไมปล้นไร่อ้อยทำไมแปลก
แล้วโจรก็ได้เป่ายาสลบ ยาสลบอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังอยู่อยู่ที่กางเกงอยู่ที่กางเกงด้านขวา
ๆมีมีมียาสลบอยู่ในกางเกงเธอ
กางเกงด้านขวากางเกงด้านขวา
ในกางเกงด้านขวา
อ่า
อ่าเป่า
ไม่ได้ก่อนเขาทำร้ายกันอย่างนี้จริงเหรอ
จะไม่ครบจะไม่ครบเพราะ
โอเคโอเคต่อเลยต่อเลย
พุ่งพุ่งไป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 พุ่ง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 ไปพุ่งไปพุ่งไป
พุ่งไปพุ่งไปใกล้
ปักปักปุ๊บอ่า ล้ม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  ท่านนั้นเองชายชายหนุ่มผู้จะเดินทางไปแคว้นกาลิลีก็ได้ล้มลง แล้วก็ถูกริบทรัพย์
ล้มนี่ใช้กับ
เขาสลบแล้วกันน้องเขาสลบ
เมื่อโจรคนนั้นได้ริบทรัพย์เสร็จแล้วก็ได้ทุบตี
ทุบตีด้วยเหรอ
เอาเจ็บสิเจ็บสิ
โอ๊ย
เมื่อทุบตีเสร็จก็ได้จากไป
เอางาไปด้วยป่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนจริต
ท่านคอยดูต่อไปนะ และหลังจากนั้นก็ได้มีปุโรหิต
เออนี่เหมือน
ปุโรหิตไม่ใช่เจ้าอาวาส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สมาเรียท่องไว้สมาเรียลูกสมาเรียท่องไว้
ปุโรหิตได้เดินผ่านมาทางนั้นเพื่อจะไปยังแคว้นกาลิลี
ข้าคือปุโรหิตข้าคือผู้รับใช้พระเจ้าบนพระวิหาร
เออ
ทุกๆคนก็รู้เพราะว่าสาระข้าเป็นคนบอกเองว่าข้าคือปุโรหิต
วิวิหารไหน
เอ๊ะ อะไรเนี่ย
เออช่วยแสดงให้เขาเหมือนคนด้วยค่ะ
คืออะไร บอกไปดีกว่า
หลังจากที่เขาสงสัยว่า นี่คือคนหรือก้อนวัตถุสีดำ เขาก็ได้เดินทางจากไปและไม่สนใจใยดีแม้แต่น้อย หลังจากนั้น ได้มี ชายเลวีผู้หนึ่งเดินทางมา
เออนี่เหมือน
เป็นคนเลวี
คนเลวี เรียกสั้นๆว่า
เลบี
เลวี
แล้วแล้วแล้วถ้าเรียกไปยาวนะ
เลวี
เดี๋ยวเดี๋ยว มันเหมือนโดนบังคับ เล่นมุกเหมือนโดนบังคับให้เล่น
เดี๋ยว
เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าตั้งแต่บรรพบุรุษนู่น
เออ
อืม ไม่ธรรมดานะ
เป็นอะไรเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ภาษากระจาย
โอ้
ทำไม เอ้ามันสลบอยู่ไม่ใช่เหรอ
หลังจากที่เขาได้ทักทายกันแล้ว เขาก็ได้เดินจากไป สรุปผ่านไปสองคนไม่มีใครใยดีเขาเลยสักคน
เออยังไม่มีใคร
ท่านเห็นว่าอย่างไร น่าสงสาร ชายผู้นี้
สงสารปุโรหิต
หลังจากนั้น พระเจ้าได้ส่ง หญิงสาวเอ้ยหญิงสาว หญิงชาวสมาเรีย ผู้หนึ่งเข้ามากำลังจะไปค้าขาย
หามนุษย์
ที่เมือง ที่เมืองมะละแมง
เดี๋ยว
สวัสดี ข้าคือชาวสมาเรีย และนี่
นั่นลูกนั่นลูกท่านหรือ
ไม่ใช่ลูกเทพ แต่ แต่เป็นลา
เหมือนเหมือนอยู่
เป็นลาของข้าเอง ข้ากำลังเดินทางไปค้าขายที่กาดหลวง
เขาเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเพื่อจะ
เดี๋ยวจะมาเรียนที่กาดหลวงเหรอ
แต่ข้าก็แปลกใจว่า
ไป เพื่อจะไปยังเมืองมะละแมง
ข้าแปลกใจมากเลยทำไมชาวยิวถึง ชาวยิวถึงไม่ชอบหน้าข้า ทั้งทั้งที่ ข้า
อยากให้พูดตรงๆไหม
ลาสิลูก ทั้งทั้งที่ข้าออกจะเป็นคนที่มีจิตใจดีลา
นะ เลิศบทนี้เลิศบทนี้ซื้อบทนี้ซื้อต่อ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่แห่งหนึ่ง อาจจะเป็นที่มร ลูกสะดุดอะไรอ่ะ
ลา เลิศเลิศชอบ
โอ้
อย่าอย่าหันหลังให้คนดูครับ
เออก็ใช่
อันนี้ขยับไปหน่อยได้ไหม
เขาเจ็บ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 
เขาเจ็บ
เขาเจ็บอยู่เขาเจ็บอยู่
ย้ำอีกครั้งว่าเขาเจ็บ
อันนี้โอ้คนนี่นะ
เป็นการอุทานที่เสียงแทรกมากเอ๊ะนี่คนนี่นะคืออะไรเขาจะไม่ใช่
อย่าหันหลังอย่าหันหลังให้คนดู
อันนี้คืออะไรอ่ะ ลา เรา สงสัยเขาจะเสียชีวิตมาหลายวันแล้ว
เลยอืดเหรอ
อ๋อยังวิ่งได้อยู่แสดงว่ายังไม่ตายเราควรจะทำยังไงดี ลา เจ้ามีความคิดที่ดีมากข้ามีผ้า คงต้องพันแผล
หลังจากนั้นหญิงชาวซามาเรียผู้ใจดี
ก็ถอดธรรมดาไม่ได้ เอฟเฟกต์ถอดผ้าทำไมมันเยอะกว่าเอฟเฟกต์จูงลายล่ะ
ได้เริ่มเอาผ้าที่เขามีและน้ำองุ่น
ขอขอน้ำองุ่น
เหล้าเหล้าองุ่น
เล่า
เหล้าองุ่น
เออสมมติ
ข้าพกเหล้าองุ่นมาด้วย
ชิมก่อนชิมชิม ชิมอ่า
นี่มันนี่มันตลกคาเฟ่ชัด
โอเคเหล้าองุ่นใช้ได้แสดงว่ารักษาโรคได้ เทเหล้าองุ่น
ๆอ๋อให้เขามีสติตบแก้มเขา
หลังจากนั้นหลังจากนั้น
แล้วหลังจากนั้นก็พันผ้า
พนมมือ ปัตตาสัก
หลังจากนั้นเธอพันผ้าแล้วเธอก็เอา
เอาเหรียญเอาเหรียญยัดปาก
ชายชาวชาวสมาเรียขึ้น
โอเค
ขึ้นหลังเอาชายแปลกหน้าขึ้นหลังด้วย
เราคงจะต้องพาเขาไปพักที่ไหนสักแห่ง
เอาคนขึ้นลาคนขึ้นลาแล้วกัน นี่เป็นที่มาของคำว่าลาตายนั่นเอง
ข้าคงต้องลองให้เขาขึ้นลาดูก่อน
หลังจากนั้นหญิงชาวสมาเรียก็ได้เอาก้อนหิน ขึ้นไปตากลา
ไหวไหมลูก ลา
แล้วลาก็เลยพูดว่าลาลาลาก่อน
ไม่ไหว โอเคงั้นก็เปลี่ยนมา
ลา
เอาลาขึ้น
ในเมื่อตัก ตักตักหินไม่ได้ก็เอาลาขึ้นหินแทน
เราคงจะต้องเดินทางไปหาโรงแรมสัก
เอ
เขาเดิน
ที่หนึ่ง
อ
เดินวนอยู่สี่สิบปี
สามสี่สิบปีเลยเหรอ
ไม่มีนกคุ้ม
โอ้เราเจอโรงแรมแล้ว ห้ามหันหลังให้
ใช่ใช่ไม่ใช่ผู้หญิงนักแสดงเลย
จำไว้นะทุกกลุ่ม หลังจากนั้นเขาได้เริ่มเคาะประตูที่โรงแรม
กลุ่มทำไมกลุ่มนี้มันละเอียดจังวะ
เนี่ย
อ้าว
ตาดาดาตา ตาดาดา
เต้นโชว์เต้นโชว์ นางเยอะมากเลยอ่ะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะ ไหมทองโฮเทลยินดีต้อนรับค่ะ
อ่า
น่ากลัวมากเลยค่ะ น่ากลัวมากน่าจะต้องโดนปล้น โดนปล้นอีกรอบ
คือว่า ข้าเนี่ยนะ ข้าเนี่ยเดินทางมาไกล แล้วก็ไปเจอ ไปเจอสิ่งหนึ่งซึ่ง ไปเจอคนได้รับบาดเจ็บสาหัสมากเลยท่านหมายทอง
เดี๋ยวเราไปพี่เดชพี่เดช
พี่เดชพี่เดชไป
พี่เอกก็มาเหรอ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีการใช้ตัวละครไม่ได้ไม่ได้ พี่เอกเอาคนที่เหมือนพี่เอกนั่นแหละคนนั้นน่ะ ที่เป็นปุโรหิตนั่นน่ะมาเหมือนอยู่ เออ เรา เราเชื่อว่ามีบางส่วนที่เหมือน ผอมไงผอมเหมือนกัน
มีอะไรให้ช่วยคะ
และข้าจะไปขายของก่อน หลังจากนั้นจะกลับมา โอเคไหม เดี๋ยวขอให้เอาคนเจ็บเข้าไปก่อนเนาะ แล้วหลังจากนั้นก็เอาลาเข้าไปผูกไว้ก่อน
ลายบนหลัง
โอเค เอาคนเจ็บไปเก็บก่อน ไป
อ้าวสลับวิญญาณเหรอ อันนี้เป็นโรงพยาบาลสัตว์เหรอลูก
เดี๋ยวจะฝากเงินไว้ด้วย อันนี้ โอเคสองเหรียญนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเอา เดี๋ยวมาเอาเงินต้องเดินทางไปค้าขายต่อแล้วแหละใช่ไหม อ่า ฝากดูด้วยนะ ฝากดูด้วย
ท่านเห็นแล้วหรือไม่ ท่านคิดว่าใครกัน ที่รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง
คือคนนั้นแหละที่แสดงความเมตตา ให้กับเขา
ใช่ท่านผู้พูดแล้วเอ้ย
พูดถูกอะไร ถ้าพูดถูกแล้ว
ถูกแล้ว จบจบแล้วครับ
จบดับดับเบอร์นู่นทำไมไม่ต้องการ ดูกลุ่มนี้มีทุกอย่างยกเว้นความจริงนั่นเอง
ครับขอเสียงปรบมือให้กลุ่มของที่ห้าอีกครั้งครับ
เฮ้ย เอฟ ซี มาสิโดนขโมยมา